สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการรีวิวแก้วปั่นพกพา ซึ่งเป็นของแถมที่ได้จากการซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ Amway นะคะ เป็นโปรโมชั่นซึ่งจะหมดเขตในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็ชั่งใจอยู่นานนะคะ กว่าจะซื้อชุดนี้ด้วยราคารวมที่ค่อนข้างสูงสำหรับตัวเองคือ หกพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ ตัวไฟโตพาวเวอร์พาวเดอร์นี้ใช้รับประทานทั้งคุณพ่อและทุกคนในครอบครัวประจำอยู่แล้ว แล้วส่วน Herbal Mix Herbal Mix นี้ก็เริ่มทานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ในช่วงภาวะที่มีโรคระบาดโควิดหรืออื่นๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปค้นดูแก้วปั่นพกพาหลากหลายยี่ห้อหลากหลากหลายแบรนด์นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าซื้อเพื่อเอาของแถมที่ได้เป็นแก้วปั่นพกพา ซึ่งดูแล้วก็สวยงามนะคะ แล้วก็คิดว่าคุ้มอยู่เพราะว่าราคานี้ถ้าแยกขายก็จะเป็นราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวแก้วมีสองสีคือสีเขียว แต่โดยส่วนตัวกับสีครีมก็ชอบสีครีม
แก้วนะคะ
แก้วนี้ก็จะมีความจุ สามร้อย มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี ชาร์จนะคะ ก็เป็นสายชาร์จแบบแถบแม่เหล็กนะคะ ซึ่งเมื่อเราได้ของเราจะได้แถบมาอย่างนี้นะคะ เป็นสาย ยู เอส บี ชาร์จ หัวชาร์จจะเป็น เป็นแม่เหล็กซึ่งจะง่ายแล้วเราก็เอาไปเสียบกับโน้ตบุ๊กหรือ power bank ต่างๆ ก็จะสามารถชาร์จได้ ชาร์จไฟได้นะคะ เก็บง่ายเบา แล้วในส่วนนี้ก็จะเป็นของ locknLock นะคะ ที่เป็นแบรนด์ของ locknLock มานำเข้าจากประเทศจีนนะคะ ตัวแก้วทำจากเป็นพลาสติกแบบไตรตัน ซึ่งปลอดสารปลอดจากสารก่อมะเร็ง ดังนั้นในการใช้แก้วระยะยาวจึงไม่ต้องกังวลเรื่องเราจะได้สารที่ทำให้ก่อมะเร็งกับร่างกายนะคะ ทีนี้ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ว่าล็อกสนิทก็คือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นปุ่มบนไอ้สีบน แถบบนกับแถบล่างกลมๆต้องมาชนกันนะคะ ถึงจะสนิท ต้องตรงกันแบบนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้จะเปิดดูข้างใน ตัวนี้จะเป็นตัวหัวปั่นนะคะ เป็น ใบมีด สองแฉกนะคะ ล้างทำความสะอาดง่ายนะคะ ถ้าฉีดน้ำ ส่วนหัวก็จะมีปุ่มที่เป็น ปุ่มเปิด กดแล้วเดี๋ยวก็จะปั่นขึ้นไฟนะคะ ส่วนตัวแก้วก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้บอกสเปคของแก้ว ปิด สาธิตนะคะ การปั่น ฉันก็จะกดลองดูนะคะ ทดสอบ เอาใหม่นะคะ ไฟหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ล็อกแน่น น่าจะไปไฟหมดนะคะ อ๋อ ตะกี้ถ้ากดครั้งเดียวไม่ติดนะคะ ต้องกดติดกันสองครั้งหรือ double click นะคะ เมื่อถึงเวลาก็จะตัดเอง สามสิบวิ หรือถ้าไม่รอเราก็กดปิดได้นะคะ เดี๋ยวสาธิตใหม่นะคะ กด double click สองครั้ง ถ้าต้องการหยุดก็กดครั้งเดียวทำงานโอเค ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นการ ใช้แก้วนี้ปั่นจริงนะคะ แล้วค่อยดู ว่าเมื่อปั่นโปรตีนแล้วเนื้อจะเนียนละเอียดมากน้อยแค่ไหน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ